ครับพี่น้องมื้อนี้ลงมาหน้านะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเขาก่ำนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนี่คือเขาก่ำนะครับ ส่วนมากสมัยนี้นะครับแถว อีสานเฮาก็สิบ่ค่อยปลูกกันนะครับบ่นิยมนะครับแต่ว่า คนสมัยโบราณนะครับตะกี้เพิ่นสิ ปลูกไว้นะครับเพื่อกันนะครับ กันบ่ให้เขาบ่ให้น้ำ ไหลออกจากไร่จากนานะครับกันเขาเอิ้นว่า เอ่อไสยศาสตร์นะครับ ที่มีคนสามารถเรียกเขาเรียก หยังใดเนาะสมัยตะกี้ครับเป็นความเชื่อนะครับพี่น้องเพิ่นสิปลูกกันเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมปลูกไว้ เพื่อที่สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดขนมนะครับแล้วก็เอาไว้หนึ่งใส่กับข้าวเหนียวนะครับให้เป็นข้าวคล้ายๆข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแต่ว่าคุณภาพของข้าวก่ำนี่สิดีกว่านะครับเพราะว่าเม็ดมันใหญ่นะครับข้าวก่ำนะครับพี่น้องเนาะ อ่าเมื่อได้เห็นข้าวก่ำแล้วครับก็อยากสิ อ่าสาธยายเกี่ยวกับเรื่องข้าวก่ำให้พี่น้องได้ฟังนะครับอ่าในอดีตการนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องได้เคยได้เล่าขานกันต่อมานะครับประวัติของข้าวก่ำมันเป็นจังไดนะครับ ข้าวก่ำนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับเกิดจากข้าวที่ตกใส่ขี้ตมนะครับ จึงมาเป็นสีดำกลายเป็นข้าวก่ำมีนิทานนะครับเกี่ยวกับข้าวก่ำก็คือ นิทานเรื่องของเต่านะครับ ในอดีตนะครับ ที่ผู้เฒ่าเคยบอกให้ฟังนะครับเต่านี่เป็นสัตว์ชนิดที่เป็นสัตว์ที่ขี้คุยที่สุดนะครับอ่าขี้คุยว่าเจ้าของเก่งนะครับอ่าเคยฟังนิทานเกี่ยวกับกระต่ายกับเต่าบ่พี่น้องอ่ากระต่ายกับเต่าเต่าก็ขี้คุยว่าเจ้าของเก่งแต่ว่าเกิดจากความอดทนของเต่านะครับเต่าอดทนบ่ได้เก่งบ่ได้แล่นไวนะครับแต่ว่าชนะกระต่ายเพราะว่ากระต่ายประมาทนะครับอ่าเรื่องนี้ก็คือกันนะครับ ประวัติของข้าวก่ำนะครับนี่มาโอ้พี่น้องห่วงใหญ่ๆครับเนี่ย ห่วงข้าวก่ำนะครับเนาะ ประวัติข้าวก่ำก็คือ มีเต่านะครับ ตอนนั้นเกิดความแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งแห้งน้ำในหนองในห้วยนี่แห้งโบกเบิดครับ ปูปลาหน้าน้ำก็แห้งมาตุ่มกันอยู่ใน เอ่อ มองน้ำขอดนะครับน้ำเหลือตองรองแตงแรงเล็กๆน้อยๆนะครับเต่าเพิ่นก็ไปโฮมกับเขาอยู่นั่นคือกันนะครับแต่เต่าสิเป็นคนเย่อหยิ่งแล้วก็เป็นคนขี้โม้แน่จักหน่อยนะครับ ก็สิมีพวกนกกระย่างนะครับหรือว่าพวกนกต่างๆนะครับ ซึ่ง ในช่วงนั้นนะครับสัตว์สิเว้ากันได้เนาะ เพิ่นก็สิพากัน มาซอยเหลือนะครับซอยเหลือพวกสัตว์ต่างๆนะครับที่แห้งขอดอยู่ในน้ำในแม่น้ำนะครับ ก็สิเอาพวกสัตว์ต่างๆที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่นะครับไปปล่อยไว้ในน้ำใหญ่ที่มันยัง มีแม่น้ำอยู่ห่างไกลจากอ่าหนอง ดังกล่าวนะครับ พวกนกต่างๆก็ซอยกันนะครับ เอาปูเอาปลาเอาหยังสุอย่างสุแนวนะครับ ไปปล่อยไว้ในหนองใหม่นะครับ ซึ่งห่างไกลจากหนองที่มันแห้งแล้งแห่งนั้นนะครับ อืม ไปซอยจัดเบิดเกลี้ยงแหละครับ เพราะว่าสมัยตะกี้นั้น อ่าสิมีหัวหน้าของกลุ่มสัตว์ต่างๆนะครับ อ่าต้องการที่จะควบคุมระบบนิเวศนะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับ อ่าก็เลยให้พวกนกสัตว์ปีกนะครับพาพวก สัตว์น้ำต่างๆนะครับ ไปไว้อยู่ที่ อ่า หนองน้ำใหม่นะครับ จนสุดท้ายนะครับก็มีเต่านะครับ เต่าก็เป็นเต่าขี้กุยนะครับ ที่แรกเพิ่นบอกว่าบ่อยากไปนะครับ แต่ว่าอ่าเขาก็บังคับให้เพิ่นไปเนาะอ่าเพิ่นบ่อยากใส่ไผนะครับ เพิ่นยิงในตัวของเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลย ตกลงไปนะครับ นกคันสิคีบไปก็คีบบ่ได้นะครับ เพราะว่าเต่าหนักก็ต้องหามกันนะครับ เหยียบไม้ เอามือเกาะไม้สองข้างนะครับ คู่กัน เพื่อที่จะเอาเต่าข้ามฟากไป ก็ได้บอกเต่าว่าให้คาบไม้ไว้ ห้ามเว้าเด็ดขาดนะเต่าก็เลยคาบไม้ไป ไปฮอดอ่า ในระยะที่ไกลเติบนะครับ ความสูงก็ หลายฟุตอยู่พอสมควรนะครับ เต่าเพิ่นก็สิอดสิคุยบ่ได้นะเพิ่นอยากเว้าเพิ่นก็อ้าปากเว้านะครับเพิ่นลืมว่าเพิ่นคาบไม้อยู่นะครับเนาะตกลงมาครับ ถือก้อนหินใหญ่นะครับ โอ้ยแตกกระสะกระซ่ายนะครับ ส่วนหนึ่ง อ่าที่ตกลงไปในน้ำนะครับ ตกลงไปในขี้ตมแน่ตกไปกระจัดกระจายนะครับ ไปเกิดเป็นเขานะครับ ส่วนที่เป็นข้าวเจ้านะก็คือส่วนหัวใจของเต่านะครับ ส่วนที่เป็นข้าวเหนียวเฮาธรรมดาที่เฮาปั้นกินสีขาวๆซุมื้อนี่ก็เป็นส่วนของ อ่ากระดองนะครับ แต่ว่าข้าวก่ำเนี่ยเป็นส่วนของตับนะครับ คือตับเต่ามันสีดำเนาะครับพี่น้องเนาะตกใส่ขี้ตมพอดีกลายเป็นข้าวก่ำนะครับ อ่าเรื่องเล่าวมันก็สืบทอดกันมาเว้าค้านกันมาตั้งกี่นะครับเนาะบ่ฮู้สิแม่นบ่แม่นแต่ว่าผู้เฒ่าเว้าให้ฟังก็มาเว้าต่อกับพี่น้องนะครับอ่าเรื่องเล่าวของข้าวก่ำนะครับเนาะมื้อนี้ลงมาหน้าข้าวก่ำกันเลยอ่าได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับกับปอหลี่ชาแนลนะครับ ติดตามช่องเนเดอร์นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้คลิปดีๆจากปอหลี่ชาแนลครับผมวันนี้สวัสดีครับ